สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเนี่ยผมก็ห่างหายกันไปนานนะผมประมาณ2สัปดาห์ได้นะครับบวกลบ คือที่ผมไม่ได้มาอัดคลิปเนี่ยเพราะว่าไปสอบนะครับ รู้ๆกันอยู่เนาะ <laughs> โอเค วันนี้ก็สอบเสร็จแล้วปิดเทอมแล้วเรียบร้อยเนี่ยผมก็เลยมาอ่านซะหน่อยดีกว่าเนี่ยผมตามที่ผมบอกในชุมชนไว้นะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ใน map All Star Tower Defense 4 นะครับ โอเค เนื่องจากว่า map เนี้ย คือผมก็ติดเนาะ <laughs> ติดพอตัวแหละ ผมหมดอากับ map นี้ไปก็เยอะอยู่นะ ก็เยอะอะ <laughs> โอเคก็ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะว่า gameplay map เนี้ยมันเป็นประมาณไหนนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง ลุยเลยดีกว่า ไป โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวตัวที่ผมใช้เป็นตัว main หลักแล้วกัน ตัวอื่นเดี๋ยวค่อยแล้วกันนะผม เพราะว่าผมนั้นกำลังจะทำการฟาร์มนะผมฟาร์มเวลแล้วก็ หลาย ๆ อย่างนะผมทั้งจะเอาตัวโบลี่ แล้วก็เอาตัว Killua ให้เวลตัน แล้วก็อัพเอ อีโวตัวโบลี่นะครับสองตัวนี้หลัก ๆ เลย วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวตัวนี้นะผม Killua ที่มันนั่งอยู่ตรงหัวไหล่ผมเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวขอดู summon แป๊บนึง summon มีอะไรบ้าง โอ้ มีตัวฮอกส์ ไม่เอากาก เนื่องจากว่าตัวฮอกเนี่ย คือผมมีนะแต่ว่าผมไม่ใช้เลยเพราะว่าเนื่องจากว่าคือ damage มันก็ เบาไปนิดอะเออ แต่ว่า sec per act อะก็ใช้ได้อยู่นะ ผมรับได้อยู่นะ sec per act แต่ว่า damage เบาไปนิดนึง แล้วก็ range ก็ ไม่สมเท่าไหร่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะผม เป็นตัวที่ถ้าไม่จำเป็นผมจะไม่วางนะครับ ตัวโจฮาโร่นะครับ ตัวนี้เลย จริงๆก็มีสองตัวนี่แหละ โจฮาโร่กับหนวดขาวนะครับ ที่ผมจะไม่วาง โจฮาโร่ก็คือผมจะเอาวางไว้ใช้เวลาตอนที่มอนมันได้เยอะแค่นั้นแหละ โอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ย เริ่มต้นเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะ ลงเป็น Killua เลยแล้วกันนะ ปรับเขาให้จบครับผม ตัวเดียวผมขอบอกเลยว่า ถ้าเป็นแบบว่า เป็นด่านที่ไม่โหดมากอะ Killua ตัวเดียวเอาอยู่หมัดครับผม วงเล็บนะ ต้องอัพด้วยนะ ต้องอัพด้วยไม่งั้นdamage มันไม่ขึ้นให้นะครับ ที่ผมอัพมานี่คือเวล75แล้วครับผม อีก5เวลตันนะครับ damage เริ่มต้นที่ 43.5 cooldown 5วิแล้วก็ range 14 range ถือว่ากว้างเลยนะ กว้างกว้างแบบโกงเลยอะ ใช้ได้เลย 342 รอดีกว่า ในส่วนของตัว skin มันเนี่ยก็ประมาณนี้เนาะผมรู้อยู่แล้วแหละว่า ดูคนอื่นรีวิวมาก่อนแล้วแน่นอน ผมมาช้า แต่ไม่เป็นไร กูอยากทำจบนะอยากทำ เพราะว่ามีบางคนดูบอก เอ้ยพี่ยูทูบเบอร์จริงหรือเปล่าพี่ไม่เห็น cast แบบนี้เลยพี่ไม่เห็นอัดแบบนี้เลยผมบอกเลยว่ากูขอเวลาแป๊บหนึ่งกูเพิ่งจะปิดเทอมเดี๋ยวให้เวลากูหน่อยได้ปะโธ่โอเคพอมาเวล1ปุ๊บเนี่ยอัปเกรดปุ๊บเนี่ยผม damage จะเป็น 78.3 นะครับ cooldown 5เหมือนเดิมแล้วก็14เดี๋ยวผมรอเงินได้500โอเคปุ๊บมันก็จะกลายร่างครับผม เป็นแบบสายฟ้านะผมตั้งเลยนะครับสายฟ้ามึงเจอผีมาเหรอกูว่ามึงน่าจะเป็นผีมากกว่าแหละ เอาจริง ก็คือมันจะกลายร่างเป็นแบบว่า อีโวขึ้นอีกขั้นนะครับผมเป็นไอหัวขาวนะครับ จากขาวธรรมดาอยู่แล้วรอบนี้ขาวโพลนเลยครับผมขาวบวกกับมีสายฟ้าด้วย ก็ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นก็สปีดเนาะไม่ก็ว่าไปต่อยปึ้ม บึ้มตามนี้เนี่ยผม ซึ่ง damage นะตอนนี้เนี่ย113 113.1เนี่ยผมตราบใดที่มันอีโวไปล่างเยอะเนี่ยก็คือ cooldown ก็จะลดแล้วนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่อีโวไปล่างนี้เนี่ยก็จำไว้เลยว่า มันยังไม่ลด cooldown นะผม cooldown ยังเป็นแค่5วิอยู่นะครับซึ่งเขาบอกเลยว่าไม่โคตรขัดใจกูเลยว่ะ ไหนไม่เป็นไร ยาวๆไปครับผมเนี่ยครับมี Killua ตัวเดียว โอ้เป็นคือผมบอกแค่ว่ามันเป็นตัวที่มือใหม่ควรจะมีอ่ะคือแบบอย่างน้อยๆนะ สุ่มแบบ summon สัก10ตัวอย่างเงี้ยเวลาตู้ Killua มาเพราะว่าเมื่อกี้ผมก็จริงๆตู้มันมาเลยแต่ว่าผมตั้งค่าการอัดไม่ทันนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายช่วงที่ Killua มา ถึงถ่ายไปก็ มันก็เท่านั้นอะก็กูได้มาแล้วอะโอเค 1,650อันสุดท้ายเนี่ยขอบอกว่าเถื่อนเลยนะผมเถื่อนมากๆนะครับเป็น damage แบบ LE เนี่ยผมก็คือมันจะเป็นแบบว่าวงกว้างเนี่ยผมแต่ว่าไม่ใช่แบบทั้งวงนะ พออัพไปปุ๊บนี่ max แล้วเนี่ยผมนี่เลยนะครับ AOE หายที 2-3 ตัวนะครับผมถ้าตัวติดกันก็บึ้มทีเดียวหายหมด4ตัวไงล่ะ หล่อเท่จริงเลยเฮ้ย Killua กูสุดยอด คุ้มค่าเหนื่อยที่อัพมา75เวล แต่ยังมีบางคนนะที่บอกว่า damage มันน้อยผมว่าก็ไม่น้อยนะ แลกมากับการที่ cooldown มันน้อยแล้วก็ range มันเยอะขนาดเนี้ย มันผิดกับบางตัวที่แบบ มันควรที่จะยิงได้ไกลๆแล้วก็ cooldown ก็กลางๆแต่ว่า damage เสือกน้อยนะครับแต่อันเนี้ยคือ damage แรงนะ ถือว่าแรงในความคิดผมเลยนะ แรงในความคิดผมเลยแล้วก็ระยะไกลเป็นแบบ AOE อีกOP ครับผมพูดได้คำเดียวโอเคหลังจากนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะวางที่รัวรัวๆแล้วกันเนาะแล้วผมก็จะทำการ skip แบบว่าเร่งความเร็วคลิปไปเลย โอเค หลังจากที่ผ่านมาประมาณกี่นาทีได้วะ 7-8 นาทีนะ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยผม โอ้ ตัวม่วงกูได้ตัวม่วงอีกแล้ว เบื่อตัวม่วงจริงๆ โอเค ก็ข้อสรุปนะผมสำหรับตัว Killua นะครับ ก็คือแม่งโคตร OP เนี่ยผมแล้วเพชรกูทำไมมัน 999 อย่างงี้วะ เลขโคตรสวยเลยมึงเอ้ย แหม โอเคก็ สำหรับ Killua นะผม damage สรุปคร่าวๆนะผม damage อัพเต็มๆนะผมก็จะประมาณ200กว่านะผม วงเล็บนะ อันนี้คือเวล 75นะผม ถ้าเกิดว่าเวล 1 อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมไม่ได้เก็บไว้ ผมไม่ได้ดูตอนนั้นนะครับ แต่ว่าณตอนนี้ก็ ย้อนคลิปไปดูได้เลยเนี่ยผม แล้วก็ในส่วนของ การทำ damage เนี่ย ขั้นแรกถึงขั้น2เนี่ยจะเป็นแบบ first นะครับผมก็คือ damage แบบว่าโจมตีเดี่ยวนะครับผมสายโจมตีเดี่ยวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอัพขั้น3ขึ้นไปที่มันจะกลายร่างเป็นตัวสายฟ้านะครับผมตอนนั้นแหละนะครับผมก็จะกลายเป็น AOE วงเล็บนะครับผม AOE นี่คือได้แบบว่าต้องอัพขั้นสุดท้ายนะครับผมถึงจะเป็นแบบ AOE นะครับผมส่วนขั้นสายฟ้าเนี่ยก็จะเป็นลด cooldown นะครับผมจาก5วิเป็น3วินะครับผมแล้วก็ range สูงสุดที่ผมเห็นนะ31ประมาณนั้นนะครับผม ถ้าคลิปหน้าเนี่ยอยากให้ผมรีวิวตัวไหนอีกเนี่ยหรือว่า preview ตัวไหนอีกเนี่ยก็สามารถบอกกันได้นะผมไม่ว่ากัน ทุกตัวใน loadout เลยหรือว่าตัวในอีเวนต์ผมก็ได้นะครับผมอีเวนต์ผมก็มีตามนี้เลย ถ้าเกิดว่าอยากให้ผม เอาหยิบยกตัวไหนมารีวิวนะผมสามารถบอกได้นะครับไม่ว่ากัน บอกมาได้เลย เพราะฉะนั้นก็ตามนี้ผมคลิปสำหรับวันนี้ thank you มากครับผม แต่ for shit for everything บ๊ายบายครับผมเฮ้ขอไปที่มาช้าเด้อ